สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องชัชแมนเจริญสุขนะวันนี้จะมาสอนเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์นั่นเองนะให้เรากดมาที่การตั้งค่านะ คือรุ่นเรากับรุ่นทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะให้กดคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมหรือไม่มีก็ให้กดพิมพ์ตรงเนี้ย พิมพ์คำว่าการตั้ง ค่า เพิ่ม เติมประมาณเนี้ย แต่รุ่นเรามีไงเลยมันไม่มีคำว่าไม่มีผลค้นหา ให้กดเข้ามาที่ตรงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะ อันนี้ขอเรื่องทุกคนให้กดแป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลนะทุกคนให้กด การพิมพ์หลายภาษานะให้กดตรงนี้ แล้วก็ให้กดคำว่าทีม แล้วก็เราเลือกได้เลยว่าจะรูปไหนสมมุตินะเราจะเอา สมมุติเราอยากเอารูปนี้สมมุติถ้าทุกคนอยากเอาแบบสีแบบนี้ให้ทุกคนเอาแบบนี้เลยกดบวกโอเวอร์เลย์กดบวกได้เลย บวกแล้วก็ ให้กดไปสักที่ที่หนึ่ง เรากลัวว่าเราทำผิดอะทุกคน ให้กดไปสักที่ที่ใดก็ได้ที่ที่หนึ่ง สมมุติเราอยากตั้งรูปนี้นะทุกคน สมมุติอยากตั้งรูปนี้ อันนี้เป็นการปรับความสว่างทุกคนเราขอปรับเป็นประมาณ รูปนี้ขอปรับประมาณสัก50นะทุกคน กดเสร็จสิ้นเลยใครอยากปรับ100ก็ได้ปรับต่ำกว่า100ก็ได้ กดใช้เลย แค่นี้มันก็จะได้รูปมาแล้วอยากสมมติบวกมา2รูปสัก2รูปแล้วเราอยากเปลี่ยนอยากได้รูปนี้ให้กดมาที่นี่ กดมาตรงนี้แล้วก็กด ใช้ แค่นั้นทุกคน ใช้แค่นั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย